สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม NaiUndead นะครับ วันนี้อยู่กันที่เมืองจูโน่แห่งสาธารณรัฐชวาสวาลนะ ก็เป็นคนละอาณาจักรกันกับรุนมิดการ์ดก็เป็นเมืองใหญ่ที่ดูขลังๆมีเอฟเฟกต์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเห็นอาจจะผู้เล่นหลายๆท่านก็เพื่อนๆก็พบปัญหากับ การเข้าเล่นเกมบ้าง หรือว่าอาจจะเจอบอทกันเยอะใช่ไหมครับ ก็เห็นว่าบ่นๆกัน ผม ได้เจอเพื่อนในเกมบอกว่าตอนไปเก็บเลเวลเนี่ย ไม่ค่อยเจอคนเจอแต่บอท ซึ่งจริงๆผมก็ยังเชื่อว่ายังมีคนเล่นอยู่นะฮะ แต่ว่าปัญหาคือเวลาเราไปเก็บเลเวลแล้วอาจจะ ไม่เจอใครหรือไม่รู้ว่าใครเป็นคน บ้าง เพราะว่าไม่ได้พูดคุยกัน แล้วก็อาจจะมาจากการที่เราไม่มีเพื่อนอยู่ในเกม ช่วงนี้ผมเห็น caster ก็หลายๆคนนะฮะ ก็ออกมามีบทบาท มาจับบอทนะครับ หรือว่า พยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่อยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็รวมตัวกัน ผมก็ชื่นชมนะครับ ส่วน ตัวผมเองไม่ถนัดที่จะไปไล่จับบอท แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า คนเป็น caster ส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นสื่อเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีคนมาดูอะไรมากมาย แต่ก็เป็นเหมือน คนที่พูดออกมาในสื่อ ดังนั้นก็ จะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย ก็รู้สึกว่า น่าจะไม่ดี ผมก็เลยคิดว่า ผมก็คงจะทำในรูปแบบของผมนะครับ ถ้า เราเล่นเกมเก็บเลเวลแล้วเราได้เห็นเพื่อนๆคนอื่นๆบ้าง เราได้พูดคุยกัน เราได้เจอคนที่ยังเป็นคนที่เล่นด้วยตัวเอง ก็น่าจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น มีสังคมเล็กๆที่ได้พูดคุยกันบ้าง มันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นอยู่คนเดียว แล้วก็ insight นี้ก็ได้คุยกับน้องไทม์ Apologize ด้วยนะฮะ น้องไทม์ก็ confirm ในเรื่องนี้ว่าการที่ มี guild แล้วก็เจอเพื่อนเล่นกันบ้างเนี่ยมันก็ช่วยได้มาก แต่ว่าเพื่อนๆที่มีเพื่อนเล่นด้วยกันเป็นกลุ่มเนี่ยผมว่าโชคดีมากเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไร เพราะว่าตราบใดที่เพื่อนๆยังเล่นเป็นปาร์ตี้อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คงจะไม่เหงาแน่ๆเลยใช่ไหม ผมมี guild อยู่นะครับ จริงๆใน guild ผมเนี่ยก็ไม่ได้มีคนอะไร เพราะว่าเดิมสร้างไว้แค่กะว่าจะเอาไว้ test ระบบ guild เฉยๆนะครับ guild ผมก็คืออันนี้นะฮะ แล้วก็ ชื่อว่า Undead Sanctuary ก็ยังเลเวล 1 ธรรมดาครับ สมาชิกก็มีแต่ตัวละครของผมเอง แล้วก็เก็บภาษีทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัวของผมเองก็จะชาร์จภาษีเข้า 10% แต่ว่าไม่ค่อยได้เก็บเลเวลเท่าไหร่ แต่ตัวสร้างใหม่เนี่ยก็เก็บเลเวลนะครับ ก็ยังไม่มีเลเวลอะไร แล้วก็ guild นี้ ไม่ได้สร้างมาเพื่อจะไป war อะไรกับใครนะครับ ไม่ได้สามารถ ผมจะเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เล่นด้วยกันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Odin ผมเล่นอยู่ที่ Odin นะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์เดียว ของ ragnarok exe เนี่ยแหละ ในการที่ถ้า สนใจที่อยากจะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ นะครับ มาอยู่ด้วยกันใน guild ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้ เพื่อนๆที่เล่นอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย เพื่อนที่เล่นด้วยกันอาจจะไม่กลับมาเล่น Ragnarok แล้ว แต่ยังรักในเกม Ragnarok อยู่เหมือนผมนะ ผมแต่ก่อนก็มีเพื่อนที่เล่น Ragnarok หลายคน แต่สมัยนี้เนี่ยเขาก็ไปเล่นเกมอื่นกัน ก็คงจะมีแต่ผมละมั้งที่ยังคงชอบในเกมนี้อยู่ มีอะไรมากกว่าแค่การเล่นเกมและต่อสู้สะสมตัวละคร ในขณะที่ ผมคงปล่อยให้หน้าที่ของการทำให้สภาพแวดล้อมในเกมเนี่ยมันน่าเล่นส่วนหนึ่งก็ผู้ให้บริการก็เป็นคนจัดการ ผมก็คิดว่า สิ่งที่เราทำได้ ก็คง เป็นการที่เปิดโอกาสให้ คนที่ยังเล่นด้วยตัวเองเนี่ยที่เล่นเองคนเดียว จะได้มารู้จักคนอื่นๆบ้าง แล้วก็มารวมตัวกัน สำหรับคนที่สนใจ ที่ เล่น Ragnarok อยู่เซิร์ฟเวอร์ Odin แล้วก็ อยากที่จะยังอยากจะเล่นต่อไปอยู่นะฮะ <laughs> แล้วก็อยากที่จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ได้ รู้สึกว่าในการเล่นเกมแต่ละวันได้เจอใครบ้าง ได้เห็นคน on บ้าง ได้เห็นการแชทกันใน guild หรือไปช่วยปาร์ตี้ไปเล่นด้วยกันได้บางที่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ สามารถสมัครเข้า guild ของผมได้ แต่ทั้งนี้ต้องขอ ชี้แจงก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกคือ guild ของผม Undead Sanctuary เนี่ย จะ ไม่ได้ต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการเซนี ไม่ได้ต้องการไอเทม ไม่ต้องการอะไรนะครับ ไม่เอารหัส ไม่ถาม ID อะไรใดๆทั้งสิ้นขอประกาศไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องการอะไรเลย แต่ จะชาร์จภาษีประสบการณ์คือ EXP นะครับ ทุกท่านเหมือนกันคนละ 5% สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจเพื่อนๆที่ไม่รู้จักระบบ guild ก็คือสมาชิกใน guild เนี่ยเวลาเก็บเลเวลนะครับได้ EXP มา 100 ก็จะโดนชาร์จ ซึ่งผมจะตั้งให้ทุกคนโดนชาร์จเท่ากันหมดก็คือ 5% นะครับตัวละครของผมเองก็โดนชาร์จและตัวผมที่เป็นหัว guild ผมจะเซตไว้ 10 เลยนะครับ นี่คือมาตรฐานเดียวกันนะครับก็แล้ว EXP ที่ guild ชาร์จไปเนี่ย มันก็จะไปรวมกันเป็น EXP ของ guild เมื่อมันมากพอผมก็จะไปอัพเลเวลเพื่อทำให้ guild เนี่ยรับคนได้มากขึ้นอีกนะครับ ปัจจุบัน guild รับคนได้เต็มที่ที่ 16 คน ก็เล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่อะไร วันหนึ่งที่มี EXP ถึงระดับก็คงขยายไปเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ขอจากคนที่เข้ามาอยู่ใน guild แล้วก็อยากให้เข้าใจไว้ก่อนนะครับเราเป็น guild ที่ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นสังคมเล็กๆไม่ได้เป็น guild ที่ไป war ไปตีบ้านนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ใช่จุดประสงค์ในการทำ guild ของผม ก็เลยคิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะไปตีบ้านก็น่าจะอยู่ guild ที่เขาเน้นไป guild war กันซึ่งก็คงมีอยู่หลาย guild ที่ตีบ้านกันอยู่ในทุกวันนะฮะ จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าเวลาเดินอยู่ในเมืองเนี่ย ในมอร็อกในปายะในพอนเทราก็เห็นคน เยอะแยะขวักไขว่นะครับพ่อค้าเต็มไปหมดคนเดินกันให้ขวักไขว่ แต่ตอนที่ออกมาเก็บเลเวล ออกมาเดินอยู่ข้างนอก บางทีก็รู้สึกเหมือนกันว่า เหมือนไม่ค่อยเจอคน เหมือนไม่ค่อยเห็นคนคุยกันเท่าไหร่ไม่ค่อยเจอแต่ก็ยังมีนะ ผมยังเชื่อนะว่าก็ยังมีผู้เล่นอยู่ นั่นแหละก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้คิดว่าการที่เรา รวมคนที่ ชอบเกมนี้เหมือนกันชอบเล่นในแบบคล้ายๆกัน แล้วก็ชอบในเรื่องของสังคมของการเล่น ก็คืออยากจะมีเพื่อนในเกม ไม่ได้อยากจะเล่นอยู่คนเดียว ก็น่าจะ มารวมตัวกันอาจจะตอบโจทย์ ทีนี้ guild ก็มีกติกานะครับผมมีอยู่10ข้อด้วยกัน ข้อที่1นะฮะ ก็คือขออนุญาตเป็นคนที่เล่นมือก็คือเล่นเองไม่ได้บอทนะครับ ก็เพราะว่าคิดว่าคนที่บอทเนี่ยก็เขาก็คงไม่ได้จำเป็นจะต้องมีสังคมอะไรคือเขาก็หาล่าของอะไรกันไปเรียกว่าจุดประสงค์ต่างกันนะครับ ก็ guild เราก็สำหรับคนเล่นที่เล่นเองนะครับ ก็จะได้เจอกันพูดคุยกัน 2นะครับก็คือขอคนเล่นประจำนะครับเล่นเรื่อยๆเป็นระดับอาทิตย์ก็ได้อย่างน้อยก็เล่นทุกอาทิตย์ได้เจอกันบ้างนะฮะไม่ใช่ว่าหายไปเลยคือถ้าเลิกเล่นไปแล้วก็ขอพื้นที่ให้กับคนที่เขายังเล่นอยู่นะครับ ก็ขอให้เล่นเรื่อยๆนะครับอาทิตย์ละ 2-3 วันนี้ก็โอเคไม่ได้ต้องเล่นตลอดนะแล้วกลางคืนก็พักผ่อนนอนหลับนะครับไม่ใช่กลางคืนก็เก็บเลเวลตลอดไม่หยุดเลยอันนี้ก็คือไม่ใช่ถูกไหมฮะคือผมหมายถึงเปิดโปรแกรมให้เก็บให้อะนะ แต่ก็ คิดว่าเราก็คงจะเล่นกันในช่วงเวลา ใครเป็นนักเรียนนักศึกษาน้องๆก็อาจจะเล่นกันช่วงกลางวันช่วงเย็นคนทำงานก็อาจจะเล่นกันช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเจอกันเยอะหน่อย แล้วก็ข้อที่3บอกไปแล้วนะครับว่าจะชาร์จ 5% สำหรับ EXP ที่เก็บเลเวลทั้งหมดตั้งแต่เข้า guild ตั้งแต่อยู่ใน guild นะฮะ 4 ขอให้เกียรติกันนะครับกับเพื่อนสมาชิกใน guild ใช้ภาษาที่สุภาพนะครับอย่าด่ากันอย่า รบกวนทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็เคารพในสิทธิ์ของเพื่อนๆแต่ละคนเคารพในความคิดของแต่ละคน นะครับก็ทุกคนก็จะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ข้อที่5นะครับก็คือ ปฏิบัติตามกฎกติกาของเกม Ragnarok EXE ด้วยนะครับก็คือกฎกลางขอให้เราอยู่ในกฎกติกากลางนะครับของตัวเกม ข้อ6ก็ถ้า guild เต็มขึ้นมานะครับผมก็ยังไม่ได้คิดหรอกนะครับว่า จะมีเพื่อนๆที่ต้องการจะมาอยู่ร่วมกัน แล้วก็อยากมีเพื่อนเล่นยังคิดจะเล่นต่อไปและอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Odin นี้เนี่ยมากสักเท่าไหร่ ถึงจะไม่มีผมก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะเพราะว่า เดิมผมก็ไม่ได้ตั้ง คือไม่ได้จะหาคนอะไรเข้า guild ไปเพื่ออะไรอยู่แล้วแต่ก็คิดว่า อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนิดๆหน่อยๆที่ผมพอจะทำได้นะครับ ก็เลยลองดูนะครับเผื่อว่ามีคนสนใจจริงๆก็มีคนมาถามที่อยากจะเข้า guild นะครับอยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่บางทีผมก็ห่วงในหลายๆเรื่อง และก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเหงาเพราะว่า guild ผมไม่ได้ไป war นะครับแต่ก็เลยคิดว่าทำให้มันชัดเจนแล้วก็มีกฎกติการ่วมกันน่าจะทำให้ทุกคนที่อยู่ร่วมกันใน guild เนี่ย ได้มีความสุขนะครับ ข้อ7นะครับก็ขอข้อ6ผมโทษทีจะบอกว่า ถ้า guild เต็มนะครับผมก็อาจจะเปิด guild สาขาเพิ่มในชื่อคล้ายๆเดิมนะฮะ แล้วก็ คงจะขอ เพื่อนที่อาสาสมัครที่จะไปช่วยดูแลในกิลด์ย่อยนะครับก็ไปเป็นเหมือนขออนุญาตเป็นรองหัวหน้านะฮะไปช่วยผมดูแลกิลด์ย่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ค่อยออนกิลด์นั้นเขาจะเหงา แล้วก็เราจะมีศูนย์กลางนะครับที่เป็นบ้านใหญ่ในการที่ทุกคนที่ถ้าอนาคตสมมุติว่านะครับเกิดมีหลาย guild ขึ้นมา ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็จะมีเว็บที่ชื่อว่าเว็บ rommit.com นะครับ เว็บ rommit เนี่ยขออนุญาตแนะนำให้รู้จักเป็นเว็บที่ เปิดโอกาสให้ใครก็สามารถไปสร้าง เว็บบอร์ดส่วนตัวนะครับ community ที่จริงๆก็ไม่ส่วนตัวมากแต่ก็เป็นเว็บบอร์ดที่เอาไว้ใช้ได้นะฮะ ก็เป็นของคนไทยด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยอาจจะใช้ไม่ง่ายเท่ากับเล่น Facebook แต่ Facebook บางทีก็ ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างนะครับ ดังนั้นที่เว็บ ROMMIT เนี่ยถ้าบ้านเนี่ยผมได้ไปสร้างเอาไว้แล้วนะครับ URL ก็คือ rommit.com/undeadsanctuary ตามนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆพิมพ์ก็จะเจอบ้าน Undead Sanctuary ที่ผมสร้างเอาไว้ มีกฎกติกาและใบแบบฟอร์มสมัครอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสนใจลองเข้าไปอ่านและกดกรอกใบสมัครนะครับ ใบสมัครผมไม่ถามอะไรมากครับก็ชื่อที่เพื่อนๆใช้ ในเว็บ ROMMIT เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสมัครสมาชิกด้วย Facebook ก็ได้ หรือจะสมัครสมาชิกโดยการสร้าง Account ใหม่ตั้งชื่อใหม่ของตัวเองก็ได้ถ้าไม่อยากให้คนรู้ว่า Facebook ตัวเองเนี่ยเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็ตามสะดวกแต่ก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนสมัครฟรีนะครับ สมัครแล้ว ก็จะมาจอยที่บ้าน Undead Sanctuary แล้วมากรอกใบสมัครอะไรกันได้ แล้วก็ชื่อตัวละครในเกม Ragnarok ตัวหลักครับที่จะมาอยู่ใน guild กัน ที่เล่นบ่อยๆ ขอชื่อเล่นสักหน่อย จะได้รู้ว่าจะได้เรียกกันยังไงดีคนนี้คือชื่ออะไรนะครับ ขอถ้ามีเพื่อนแนะนำมาก็คืออนาคตเนี่ยคนใน guild ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนเข้ามาได้นะครับผมถ้าแบบแนะนำกันมาเนี่ยผมก็จะ พิจารณาง่ายเป็นพิเศษว่า ก็จะรู้สึกว่าก็มีเป็นคนรู้จักกันนะแล้วก็ผมจะขอเบอร์ติดต่อนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ ก็แค่นั้นพอเผื่อในกรณีจำเป็นนะครับถ้ามีอะไรที่เกิดติดต่อกันไม่ได้ผมอยากจะติดต่อเพื่อนๆเนี่ยก็ขอให้ผมได้มีวิธีการจะได้แบบติดต่อได้ แต่โดยปกติแล้วผมก็คงไม่ได้จะโทรไปหาอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะไม่มีการเปิดเผยให้กับคนอื่นๆใน guild ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แต่ว่าชื่อตัวละครชื่อใน ROMMIT แล้วก็ ชื่อเล่นเนี่ยจะ เดี๋ยวผมจะแชร์กลาง ในบ้านใน ROMMIT นะครับให้เพื่อนๆแต่ละคนได้รู้ว่ามีใครอยู่บ้างชื่อเล่นอะไรกันแต่เบอร์โทรไม่ให้นะครับ สำหรับข้อ 7 นะครับ ผมก็ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้กับตัวละครหลักนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่ามีตัวละครกันอยู่ 6 ตัวก็เอามาเข้า guild กันหมดเลย เพราะว่าพื้นที่มันก็อาจจะมีไม่มากนะครับ guild เลเวลไม่ได้สูง รับคนได้ไม่มาก ก็ขออนุญาต นะครับ แล้วก็เป็นตัวหลักจะดีเพื่อจะได้ on จะได้เจอกัน จะได้พูดคุยกัน จะได้เจอกัน ถ้าตัวรองที่ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยได้ on ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ข้อ 8 อันนี้ผมขออนุญาตว่าในการพิจารณาใบสมัครนะครับ ก็ ขอผมเป็นสิทธิ์ของผมนะครับ ในการที่จะ ให้เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาใน guild ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่กรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วน ปฏิบัติตามกฎกติกานะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ร่วมกันได้ดีแล้วนะครับ ซึ่งก็ขอแค่นั้นเอง ข้อ 9 นะครับ ก็ ไม่ขอเงินเซนี ไม่ขอของ ไม่ขอยืมอะไรใดๆกับเพื่อนร่วม guild นะครับ เพื่อให้ไม่มีปัญหานะครับ ที่สุดในทุกๆอย่าง สุดท้ายข้อ 10 นะครับ ไม่บอก ID รหัสอะไรใดๆทั้งสิ้น แก่กันและกันใน guild นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์จะให้เพื่อนอีกคนช่วยล็อกอินช่วยอะไรไม่มีประโยชน์นะครับ และก็ขอตั้งเป็นกฎเลยว่าห้ามบอกกันนะครับ นั่นก็คือกติกา 10 ข้อ นะครับ ในการที่ เราจะมาอยู่ร่วมกันใน guild ก็ ทราบครับว่า ดูแบบยุ่งยากเรื่องเยอะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มีจุดประสงค์ที่อยากจะมีคนเยอะๆนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไร ผมไม่ได้ทำ guild ไปตี guild war หรือเพื่อประโยชน์อะไร พื้นที่ตรงนี้ก็ แค่อยากเปิดโอกาสให้เพื่อนที่เล่นด้วยกันในเซิร์ฟเวอร์ Odin ที่อยากจะมีเพื่อนใหม่ อยากจะเล่นโดยได้เจอใครบ้างที่ เป็นคนที่เล่นด้วยกันเหมือนกัน ไม่ใช่บอท ก็มาอยู่ด้วยกัน นะครับ คิดว่าเป็นการทำในสิ่งที่ เราอยากให้มันมีมันเกิดขึ้นนะครับ เราก็อย่าไปรอให้ใครมาสร้างให้ เราก็สร้างมันด้วยตัวเอง ผมก็เชื่อในความคิดแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้มาเห็นแล้วสนใจก็ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ romit.com/undeadsanctuary แล้วก็ลองอ่านกติกาดูที่ผมบอกนะครับ แล้วก็กรอกใบสมัคร เพราะว่าเพื่อนๆสมัคร Account Romit แล้วเนี่ย ก็จะโพสต์ในบ้านของ Undead Sanctuary ที่ Romit ได้นะครับ ก็โพสต์บอกกันนะครับว่ากรอกใบสมัครแล้วนะ ถ้า ผมพิจารณาแล้วผ่านผมก็จะบอกตรงๆว่าโอเคครับผ่านนะครับ ก็มาร่วม guild กัน ถ้าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ากรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ผมก็ขออนุญาตนะครับ ซึ่งถ้าผ่านนะครับ ซึ่งก็คงไม่มีอะไรนะ ก็จะได้นัดแนะกันว่าวันไหนนะครับ เจอกันที่ไหนแล้วผมจะไปรับเข้า guild นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเองไม่ได้เล่น แบบตลอดเวลาเยอะ เพราะว่าทำงานนะครับ ก็จะมีเข้าเกมมาช่วงค่ำๆบ้างนะฮะ ก็ไม่ได้ทุกวันแต่ก็ยังเข้าอยู่เป็นประจำนะครับ ยังไงเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องมีเข้ามาเล่นเกม เพราะว่าเป็น caster เนี่ยก็เลยเอาเวลาไปทำคอนเทนต์ตัดวิดีโอเยอะบางครั้งเนี่ยเล่นอาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆเล่น <laughs> caster ก็อย่างนี้แหละนะฮะ เราอาจจะทำคอนเทนต์มากกว่าเล่นเกมก็ได้ เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับ คิดว่าเป็น action เล็กๆ สิ่งเล็กๆที่ผมอาจจะพอทำให้กับสังคมในเกมนี้เพื่อตัวเองและเพื่อเพื่อนๆที่รักในเกมนี้เหมือนกันได้ ก็ไม่ได้มากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับในการเปิด guild ค่าใช้จ่ายของ guild หิน guild ทุกอย่าง ผมก็จะออกจัดการผมเองนะครับ ไม่มีการไปเก็บเรี่ยรายเงินเซนีอะไรกับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ สิ่งเดียวที่ guild นี้ให้เพื่อนๆจ่ายคือ EXP 5% นะครับ ก็ไม่น้อย แต่ผมคิดว่าก็ไม่มากกับการที่เราจะมาอยู่ร่วมกันนะครับผมได้ข่าวดีว่าอาทิตย์หน้า ทางเซิร์ฟเวอร์จะมีการอัปเดตโปรแกรมกันบอทที่ดีกว่าที่พัฒนาร่วมกับ Gravity ผมก็ยังมีความหวังนะฮะ แล้วก็เชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ ช่วยให้เพื่อนๆส่วนใหญ่ จะได้เล่นเกมได้อย่างมีความสุขสนุกในแบบที่ตัวเองต้องการ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า และเพื่อนๆบางท่านอาจจะได้พบกันใน guild สวัสดีครับ